สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้อิสระมีภารกิจตอนเช้า เมื่อวานเหมือนฝันไปอ่ะได้เล่นวงกับพี่รัฐได้เล่นวงกับพี่คัตโตะเหมือนฝันไปจริงๆป่ะวันนี้ก็ไป collab อีกช่องหนึ่งครับเขาติดต่อมาแต่สถานที่ถ่ายคือเมืองทอง <laughs> มารับกูด้วยไกลเกินแต่ไม่เป็นไรเขามารับแล้วป่ะเดินทางดีกว่า
นี่มันตามมาแล้วเว้ยไปที่ <laughs> ตอนนี้อัดแน่นไปด้วยเสื้อผ้าคือพี่จอร์จแบ่งเสื้อผ้าออกกำลังกายทั้งหมดทั้งปวงใส่มาในนี้การที่เราต้องเที่ยวโดยที่เรานั้นยังออกกำลังกายอยู่เนี่ยเกิดมาเนี่ยกูไม่เคยนะแล้วมันมีความลำบากในแบบของมันหนึ่งก็คือเรื่องเสื้อผ้าเพราะเราออกกำลังกายทุกวันนะจำนวนที่ต้องเอามามันจะ duplicate หมดเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งกางเกงในแล้วพอมา5วันอ่ะกูมั่นใจเลยว่ากูเอาของมามากกว่าคนที่มาอยู่เป็นเดือนบางคนนะมันก็ดีแหละ <laughs> นี่เรากำลังจะ check out แล้วครับ ก็เลยว่าจะ leave note ไว้ซะหน่อย We will
ร็อกอยู่
be back G J อ่ะนี่ใส่ชื่ออ้วนไปด้วยนะ
ได้เลย
นี่มันคนเก่งนี่ครับสวัสดี Good morning
สวัสดี good morning เนาะไปถ่ายรูปกันเถอะเพราะว่าเรายังไม่มีรูปคู่
ตาไปถ่ายรูปกันดีกว่าเดี๋ยวจะไปวนเวียนหาถ่ายรูปกันสักหน่อยเมื่อเช้าพี่จ๊อบตื่นมา cardio แล้ววันนี้อาจจะไม่ได้เล่น weight เพราะว่าย้ายโรงแรมแล้วก็มันเดินทางค่อนข้างไกลวันนี้เราจะกลับสู่ภูเก็ตนะครับเมื่อเช้าก็ได้ไป50นาทีโซน2กูตรัสรู้แล้วแหละ pulsing ตอนเช้าแม่งยากจริงตอนนี้หิวมากเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเล่นแล้วก็กินข้าวมื้อเช้าวันนี้ครับ ทีแรกนึกว่ามันจะ clean กว่านี้นิดนึง มันดูเอ๊ะไม่ค่อย clean แล้วก็ผัก แล้วก็กาแฟกับนมโอ๊ตที่เราไปซื้อมาเองกินเฟรนช์ฟรายในรอบกี่เดือนวะเนี่ยกูเผ็ดชับ
แคปชั่น
เฮ้ยเพื่อทำไมเฟรนช์ฟรายมันอร่อยอย่างวะ
มันอร่อยมานานแล้ว
<laughs> กูคิดถึงมึงยังเลย อร่อยยังเลยวะกินชิ้นเดียวพอกินแซนด์วิชเราดีกว่ากาแฟดีนะนี่พี่จอมมี dirty แก้วนึงด้วย
ใช่กาแฟดี
ใช่กาแฟเยี่ยมเลยครัวซองนี่คือชั้นเลิศนะถ้าใครมาที่นี่นะคุณไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเลยแค่ร้านในเนี้ยมันก็จบแบบไม่รู้จะจบยังไงแล้วมีครบทุกแนวแล้วทำดีด้วยถึงด้วยอย่างที่พวกมึงเห็นกันแหละ
ขึ้นรถมาแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับซันครับ
แล้ว คุณซันนะครับ
ครับ
เพิ่งเจอกันครั้งแรกเหมือนกันครับอยู่ช่อง
Wolf in Sheep
Wolf in Sheep ก็คือหมาป่าที่ซ่อนอยู่ในตัวแกะนะครับ
ซึ่งมีความหมายได้ความได้เฮี้ยได้ก็ได้ดีก็ได้ครับ
หรอเอ้ยผมว่ามันดูแบบเหมือนเสือซ่อนเล็บนะ
แต่ว่าฝรั่งเขาใช้เฮี้ยครับ
อ่า ใช่ใช่มันเป็นความหมายที่ไม่ดีในภาษา
Wolf in Sheep Clothing
อังกฤษ คือเขาเชิญไปสัมภาษณ์รายการเขาแต่ที่ทำงานเขาอยู่เมืองทองครับผม
ครับก็เป็นครั้งแรกในชีวิตครับมารับ guest ถึงที่
<laughs> มารับเกสถึงที่
หรือว่า luxury มาก
โอ้ luxury มากเลย ขอบคุณนะครับรบกวนนิดนึง
ไม่เลยครับ
<laughs> ครับผม
เนี่ย เราต้องเอามาให้ได้ครับ
อ๋อมาต้องเอาให้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราไม่มีคำว่าไม่ได้ครับ
อ๋อไปครับไปเจอกันที่ ทำงานเขาดีกว่า
อ้าวพวกมึงขึ้นเรือเว้ยออกทะเลกันดีกว่า
สเปซน่ารักมากเลยครับ มีร้านกาแฟ มีร้านไอติมนะครับ แล้วก็มีร้านขายพวกแบบของเกี่ยวกับกล้องฟิล์ม develop ฟิล์มกันเหนือสิ่งอื่นใดนี่มาแล้วกาแฟ กาแฟของเราวันนี้ Dirty
จะบอกว่าเพิ่งหัดกินกาแฟ
อ๋อเหรอครับ
เพิ่งกินร้านตัวเอง
อ้าว
แต่ว่าทำกับเพื่อนไงเพื่อนแบบว่าเป็นซุปเปอร์คอกาแฟ
ดีครับ ผมชอบนม ถ้ากิน Dirty ผมจะอยากกินนม แล้วผมแบบดูที่นมเลยอะได้ถ้านมดีคืออร่อยอันนี้นมแบบคลักดีผมชอบ
คลักคลัก
บางที่นมมัน light ไปแบบ ไม่ขายอาหารด้วยนะอาหารเหนือครับ
แท้
เดี๋ยวเราจะมาลองชิม มีแค่ 6 เมนูง่ายๆเลยนะข้าวซอยไก่ยอนึ่ง น้ำเงี้ยว
เราแสดงความแท้ด้วยงานแบบ
ครับนี่
น้อยๆ
มี 6 อย่างง่ายๆ ผมเอาอันนี้ไปเพราะว่า 2 อันนี้เดี๋ยวเสื้อเลอะ จริงๆอะอยากกินอันนี้
คนเชียงรายเนี่ยมากินแล้วบอกโอ้โหคิดถึงบ้านเลย
โอ้ผมเคยกินใช่อันเนี้ยผมก็ปกติผมก็ชอบกินขนมจีน
รสชาติแม่งคิดถึงบ้านเลยทุกคนพูดอย่างนี้แต่เราอ่ะไม่เคยกิน
อ้าว สเปซนี้ต้องเรียกว่าอยู่ตรงไหนครับ
จริงๆแล้วอ่ะอยู่เยื้องกับเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
มาได้ search ว่าอะไรนะ
Husband and Wife
Husband and Wife นะครับ
วันอาทิตย์มีวงแจ๊สเล่นด้วย
อ๋อเป็นเหมือนเป็น art space เลย
ใช่
ใช่ใช่
เมื่อก่อนนี้เคยฉายหนัง มีเสวนาเกี่ยวกับ art การ art อะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไงก็ฝากช่องนะครับ
บูฟเฟนชีฟนะครับ
Boost and Sheep สำหรับแบบสายศิลปะ
ใช่สายศิลปะเลย
ทำไมเขาเชิญผมอยากให้เชิญผมมานะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหรอเห็นบอกหมายถึงว่าแบบที่เรียกร้องกัน
ใช่เขาพิมพ์มาไงเขาแบบทุกคนบอกว่าขอเลย
พิมพ์มาในคอมเมนต์มีอะไร
ทุกที่ทุกทางเวลาไลฟ์ก็ขอ
ขอให้ผมมา <laughs> มาลองดู
ผมก็เลยต้องไปรับเลย
ต้อง
ไม่ได้ห้ามปฏิเสธ
ไปรับ นี่ทุ่มเทให้กับฟังเสียงเขาเรียกว่าฟังเสียงประชาชนนะครับ <laughs> ฟังเสียงคนดู
สสมาหัดทำหมีบ้างนะ
ไป
ปกติแล้วเข้าไปยังไงกันครับ
เข้าไปปกติก็รวมไปทางนี้แหละค่ะเหมือนกัน
ทางนี้เลยเหรอครับ
ใช่
อ๋อด้านข้าง
ไปทาง
พี่นกเดิน มุดเข้ามาใต้เรือครับก็จะเจอเหล่า people ที่ทำการถ่ายทำ
พีเพิล
โอ้ยห้องนี้เย็นดีนะเฮ้ยมีน้ำส้วมด้วยผลไม้ อันนี้ก็ลงไปจะเป็นห้องนอน
ห้องน้ำห้องน้ำค่ะ
แค่เริ่มพูดก็ผิดแล้ว
ห้องนอนอยู่ฝั่งนี้
อ๋อนี่มีห้องนอนจริงๆด้วยใช่ไหม
ใช่ห้องนอนอยู่ฝั่งนี้
ห้องนอนอยู่ฝั่งนี้
ใส่
เลยนะเฮ้ยเฮ้ยถอดเท้าแล้วเจอเฮ้ย เฮ้ยถอดเท้าแล้วเจอเท้า เฮ้ย
ใส่ผิดข้างใส่ผิดข้างเดี๋ยวโทษที โอเคทำเล็บมาร้านนี้ทำเล็บสวยนี่
ก็ว่านิ้วก้อยใหญ่จังเมื่อกี้
เออได้ นั่นแหละ
เฮ้ยเล่นเซิร์ฟสเก็ตเหรอ
ไอ้เหี้ยที่ไหนก็เซิร์ฟได้กลางทะเลอ่ะ
เฮ้ยเจ้าด่า
ไม่
ห้ามเลยเหรอ
เฮ้ยไหนดูเท้า
อันนี้เซิร์ฟสั่งพิเศษใหญ่ใหญ่เพิ่งมาเลย
เล่นหลายคนพร้อมกัน
เล่นหลายคนพร้อมกันไอ้เหี้ยคน
ทำไมนอนเฉยๆเปียกอ่ะ
งงเลยครับตื่นมาก็เปียกยังไม่ทันได้ลงทะเล มีคนขำเว้ย
เราดูเงาดิ
โคตรแย่
มันได้ขัดเดิน
ท่านี้แล้วมันมองจริงๆเหรอพี่
เขาเป็นแก๊งซูโม่ เฮ้ย แดดร่มแล้ว yes
นี่วันนี้ อันนี้คือหมูยอใช่ไหม
หมูยอไข่
หมูยอกับไข่เจียว
กินกับข้าวเหนียวแล้วก็น้ำพริกหนุ่ม
นี่ ชิม น้องกินเหมือนน้ำพริกหนุ่มอันนี้คือหัวใจนะครับ โอ้รสชาติเปลี่ยนไปเลยจบด้วยข้าวเหนียว
เราลูกศิษย์จะทำการเดินตามข้าพเจ้าวิธีการเดินบนเรือที่ดีที่สุดคือการที่ให้ขาซ้ายกับขาขวานั้นกลัวกันอย่าเอาขาซ้ายขาขวามาใกล้กันทำตามและปฏิบัติ
มาตรงนี้มาที่มาตรงนี้
โอ้ยที่มีกันเดินไป
โอ้สุดยอดสุดยอด
สงสารกัปตันเหม็นปากเค็ม
เหม็นปลากูแล้ว
อะไรกันเนี่ย
แล้วสามคนทำท่าอะไรวะเนี่ย
อ้าวพี่ถ่ายรูปให้หน่อย
กลับมาบ้านแล้วมาหาครูประทีปเป็นยังไงบ้างครูประทีป
วันนี้ก็มีการอบรมเยาวชนให้รู้จากการบริหารจัดการเงิน คนจนเนี่ยต้องบริหารเงินเป็นถ้าบริหารเงินไม่เป็นก็จนอยู่นั่นแหละ
จะให้มีเงินก็ยากแล้วนะ
ใช่
ต้องมาบริหารอีกเนาะ
ใช่เขาบอกว่าคนรวยเขารู้จักการบริหารเงินเขาจึงเก็บสะสมได้แต่คนจนมีเท่าไหร่ก็ใช้หมดใช้หมดมันก็ไม่มีสักทีนึง
แต่มันก็ยากอ่ะใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะว่ามันหาเงินได้น้อยอยู่แล้วคนจนอ่ะ
แล้วจะเอาที่ไหนเก็บค่าใช้จ่ายก็หมดแล้ว
ใช่
นั่นแหละครับก็เลยต้องละเอียดหน่อยเงื่อนไขมันเยอะใช่ไหม
และนี่คือภาพของเราผู้ประสบภัยเขาได้ต่อสู้กับคลื่นมานานแรมปีโดยที่มีความหวังว่าขากลับนั้นคลื่นจะเบาลงส่วนข้าพเจ้านั้นยังคงแยกขาออกจากกันโดยสมบูรณ์ เธอถ่ายทำอะไร
อะไรเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไหวแล้ว
แยกขาออกจากกัน
กูแยกไม่ไหวแล้วนะ
แล้วหันไปดูเรือข้างๆแม่งยืนกันชิวเลย
ที่เรือใช่ไหมพี่ที่กูนี่แหละ
แยกขาออกจากกัน
ช่วยด้วย
ไหนทำอะไรเพิ่ม
เออ
ทำดาบเพิ่ม
มันเกาะไหล่
ทำเกาะไหล่เพิ่มแล้ว
แล้วก็เริ่มมาต่อส่วนสะโพกไว้ต่อขาหนูก็ไม่รู้นะไอ้แท่งๆนี้ไปทำอะไรจนกระทั่งหนูเพิ่งมารู้ว่ามันเอ๊ะหรือมันจะเหมือนในตัวเนี้ย ที่ตรงหลังสามารถเป็นดาบได้หนูก็เห็นรูงี้โอเครู้แล้วก็เลยตัดมาทำเป็นดาบก็จะเก็บก็ต้องดูล็อกให้มันตรงแปะไปงี้แล้วก็ ปิดขึ้นมา
วันนี้คือหนูทำอันนี้เพิ่ม
ใช่อันนี้มันปิดได้สนิทแต่อันนี้มันปิดไม่ได้สนิทไม่รู้ทำไมหนูลองเช็คหมดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกๆไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้
หนูไม่คิดจะดูการ์ตูนบ้างเหรอเขามีแต่คนบอกว่าเฮ้ยอยากให้หนูดูการ์ตูนด้วย
ไม่ ต่อไว้เพลินเฉยๆ
ต่อไว้เพลินเหรอใกล้แล้วใกล้แล้วอยากต่ออีกไหม
ไอ้มันไฮเกรดที่เขาให้มาอยู่ไหนอะ
<laughs> ไม่รู้
กลับมาถึงห้องครับวันนี้เราเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเรามาที่หวย กลับมาถึงห้องครับวันนี้เราเปลี่ยนที่นอนแล้วเราเข้ามาที่หัวกูจะหัวหินสองทีแล้วชีสัตว์เอ้ย
น้องภูมิลองแกะกล่องนี้สิ คืออะไรอ่ะ
How
อ้าวก็มีกรรไกรแล้วก็แกะสิมากรรไกรก็ตัดสิ อุ๊ยอะไรอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะยิ้มใหญ่เลย ยิ้มใหญ่เลย ยิ้มใหญ่เลย
ว้าว
อู้ ดูทำหน้า
แล้วก็
ไหนค่อยๆแกะมาดูดิค่อยๆแกะมาทีละกล่องดูดิ นี่
นึกว่าจะส่งมาแค่อันเดียว
โอ้โหใครให้มา
โอ้โห
อันนี้เพื่อนหนูเหมือนจะใช้อยู่
โอ้เป็น HG นะ
โอ้อันนี้อีกตัวหนึ่งสีฟ้าอย่างเท่เลย
โอ้ โหนี่หุ่นยนต์รุ่นโบราณเลยน้องภูมิ
เวอร์จิ เวอร์จินโอ้อันนี้ดีอยู่อันนี้ทำไมมี size mini เนี่ย
ใช่นี่เขาส่งมาให้เต็มเลย
โอ้ โห
โอ้
หนูคิดว่าในคอลเลกชันหนูอาจจะไม่มีตัวมินิซะแล้วแต่ก็มีคนซื้อมาให้
โอ้โห ทำไมเขาซื้อมาให้เยอะแยะมากมายขนาดนี้
โอ้โห โอ้
แสดงว่าเขา
เขาด
ต้องชูอบน้องภูมิแน่ๆเลยเนี่ย
เลือกไม่ถูกเลยจะต่อไหนก่อนโหมียังเยอะเลยอ่ะ
โอ้โห
ขอบคุณดีๆขอบคุณดีๆนะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> หนูต่อตัวปัจจุบันให้เสร็จก่อนโอเคป่ะ
ต่อไอ้ Master Grade ให้เสร็จก่อน
ใช่แล้วค่อยมาต่อนี่
Master Grade รู้สึกมันยากมันมีความละเอียดเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าต้อง
แต่ก็ต่อก็
ก็ต้องค่อยๆทำวันละนิดวันละนิดไงขอบคุณคุณวีอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณที่เอ็นดูลูกชายผมเอ็นดูน้องภูมินี่เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยวางไว้ไม่ได้ต่อก็เสียดายก็เลยเอามาให้หลาน
ใช่ใช่
ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลย แล้วปิดคลิปแล้วปิดคลิป
มันจะมีไอเดียหนึ่งที่หนูคิดว่าตัดจบแบบยังตอนที่ยังพูดไม่เสร็จอะบ๊ายบายแล้วก็ตัดไปเลยอะ
ก็แล้วก็ตัดเลยแล้วกันนะ
โอเคมาหมดมุกแล้ว
กลับมาถึงห้องครับวันนี้เราเปลี่ยนที่นอนครับเพราะว่าวันนี้เราเข้ามาภูเก็ตแล้วนี่คือห้องที่พี่จอร์จชอบมากจนถึงขั้นว่าคราวที่แล้วมานอนแล้วกูจำทุกระเบียบนิ้วเว้ยเพื่อว่าวันหนึ่งอ่ะที่กูจะต้องสร้างบ้านหรือสร้างออฟฟิศแล้วกูสร้างห้องของกูข้างบนอ่ะกูจะยึดแบบห้องเนี้ยเพราะกูชอบมากเอาจากข้างหน้าห้องเลยแล้วกันอันนี้คือประตูนะ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะสมมติว่าเป็นบ้านมันก็จะเป็น foyer แล้วก็สามารถที่จะทำตู้รองเท้าได้ก็อาจจะเช็คอะไรนิดหน่อยแถวนี้ซึ่งอันนี้มันเป็นโรงแรมฉะนั้นแล้วเนี่ย facility มันจะไม่เหมือนกับถ้าเกิดเราสร้างบ้านนะครับพอเลี้ยวเข้าห้องมาปุ๊บอันนี้ก็เป็นเหมือน last check ก่อนออกจากห้องด้านหลังเตียงนอนเนี่ยจะเป็น walk in closet ตู้จะเรียงไปถ้าเกิดเราสร้างบ้านของเราเราจะอาจจะทำให้มันยาวไปกว่านี้นะฮะพอเข้ามานี่คือโซนของเตียงนอนเตียงก็จะตั้งอยู่กลางห้องเขาเขียนไว้ด้วย Happy Honeymoon key หลักที่ชอบเลยคือฟังก์ชันนี้4บานเนี่ยคือ4บานของห้องน้ำแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยนี่พี่จ้ายังไม่ได้เปิดเลยนะแต่รู้เลยว่ามันมีอะไรเพราะว่าเราจำห้องนี้แม่นมากเปิดออกมาเป็นสระน้ำมืดหน่อยนะครับ sorry ซึ่งห้องน้ำจะใหญ่มากใหญ่จนเดินวนเนี่ยอันนี้ก็จะเข้ามาก็จะเป็น
ตาเอ๋
his and her
ใช่
อยู่กลางห้อง
และ shower his and her
shower อยู่ มุมห้อง และโซนที่แยกแบบญี่ปุ่นส้วมติด outdoor เป็นอะไรที่ชอบมากมันจะมี velocity ของอากาศธรรมชาติเข้าแล้วที่สำคัญคือห้องน้ำมีระเบียง และมันก็คือระเบียงเดียวกันกับ ห้องนอน อันเนี้ยมันจะเหมือนกับห้องที่พี่จอชอบแต่ห้องที่พี่จอชอบมันสำคัญเลยคือไอ้ระเบียงตรงห้องน้ำอ่ะคือเขาสามารถแบบเปิดไอ้กระจกเนี้ยออกไปแล้วเป็นเหมือนกับห้องน้ำกลางแจ้งอ่ะแล้วเป็นเหมือนห้องน้ำครึ่งกลางแจ้งอ่ะกูรู้สึกกูชอบมากกูชอบอาบน้ำในอากาศธรรมชาติแต่กูชอบความเป็นในบ้านมันก็จะการพวกแมลงหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ใน feeling นึงอ่ะเราสามารถที่จะออกไปธรรมชาติได้โดยห้องน้ำแล้ว3ห้องห้องนอนห้องน้ำระเบียงใหญ่ๆมันจะเชื่อมกันหมดแล้วเดินวนได้นี่แหละคือ reference ไอเดียในหัวเรานะว่าวันหนึ่งถ้าเราสร้างห้องหรือเราสร้างบ้านเราชอบห้องนี้มากจนจำแม่นมาครั้งเดียวจำแม่นเลยวันนี้ก็มาคล้ายห้องเดิมต่างจากเดิมนิดเดียวก็เลยเล่าให้ฟังเฉยๆครับโจทย์วลกสวันนี้ได้แก่จำได้ว่ามันเป็นชื่อยากๆกับเป็นชื่อหนังสืออะแล้วพี่จอนไม่รู้จักแต่พี่จอนมีไอเดียแล้วมันอาจจะดูง่ายไปสักหน่อยแต่กูมีคอนเซปต์ของกูนั่นคือ Picture of Dorian Gray ครับ เป็นชื่อหนังสือที่พี่จอนไม่เคยอ่านแล้วเหมือนจะเคยสร้างหนังแล้วก็ไม่เคยดูด้วยรูปพี่จอนเป็นอย่างนี้ครับถ้าที่เรา search ดูเนี่ย Dorian Gray ก็คือจะมีครึ่งหนึ่งที่เป็นคนแก่ใช่ไหมหรือจะสะท้อนกระจกแล้วเป็นคนแก่พี่จะไม่รู้เรื่องอะนะทีนี้มันมีไอเดียหนึ่งที่อยู่ในหัวเราก็คือเวลาเด็กๆอะที่เราวาดรูปอะเราอะวาดไม่เป็นใช่ไหมเราเลยจะวาดหน้าทุกคนอะเหมือนกันหมดเลยทีนี้เราจะทำไงให้แก่เราเติมหนวดเข้าไปแก่เลยทันที ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับเฮ้ยวันนี้พอเขานี้เหนื่อยมากเลยไปเที่ยวสนุกสนานออกเรือไปอะล้าแล้วก็ด้วยความที่เมื่อวานเล่นขามาเนาะแล้ววันนี้ต้องไปแบบเนี่ย อย่างเงี้ยบนเรือรู้สึกว่าแม่งใช้ energy เยอะมากเลยยังไงก็ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ Good night ครับ see you tomorrow
เหมือนที่รักถ่ายพี่แย่
ไม่